ทำเลมันดี
ใช่มันมีที่จอดรถไง อืม
โอ้บ่ได้คลิปเลย
ไหนไม่ได้ลง อ้าว ไม่รู้ไม่ได้ยิน สวยแชร์เน็ตอะไรไม่รู้จะอยู่กับโบตันนะโทรศัพท์
ไปดิ
ไม่แชร์เน็ตให้พี่เหรอ
เดินไปไล่นกกันเลยนะตาน้ำลง พูดไปดูจัง
อีพ่อนี่
เอาสิ
เอา
ตัวใหญ่
อยู่
โอ้โอ้
ไซส์เดียว
โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้
เอาขึ้นไปไว้ขึ้นไปไว้ขึ้นไปไว้หนึ่ง
ไซส์ใหญ่
ไซส์สวย
สองสาม
เฮ้ย
บอกแล้วมันมีตัวใหญ่มันกัดอยู่
โดนจนได้
ไม่ให้กินอีกแล้ว
มันกัดอยู่ตอนเช้ามันกัดอยู่ปักปักปัก
ต้มยำอีกแล้ว
มีโลแน่นอนตัวนี้
โอ้ยได้ต้มยำอีกแล้ว
มีโลแน่นอน
ถ้ายายอยู่นะทุกคนจะไม่ได้กินเพราะว่ายายบอกว่าปล่อยลงบ่อยาย
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยเอากินเลย
ปล่อยไปกินลูกปลา
เออ
มีโลแน่นอนตัวนี้
วันนี้มาไม่เสียเที่ยว
โอ้ตีจุดเดียวสองตัว
โอเคโอเคแล้วต้มยำไม่กิน
เนี่ยโอ้โห อยู่ข้างหูตะโกนนั่นน่ะ
มีโลแน่นอนครับตัวนี้
เสีย
ไซส์สวยมากเลย นี่
นี่แหละตัวเองถ้าเราทำแกงเราก็มาตกปลาบ้านเรา
โอ้โห
แกงส้มผักบุ้งก็อยู่นี่ก็ได้แกงเททงเทโทไปเลย
กัดกบยาง S1 ครับของนานัทโคราชา โอ้โห
เดี๋ยววีมาก็นั่งตามน้ำพริกรอมาเลยทีเด็ด
เต็มคอเลย
นี่คือ
สุดยอดครับ